สำนักงานกกต.ตั้งเรื่องให้คณะกรรมการกกต.รับรองผลการเลือกตั้งสส จังหวัดกำแพงเพชร แค่สามจากสี่เขตเลือกตั้งหมายถึงเรื่องที่ชงขึ้นไปนะ
อืม ใช่ค่ะ
กำแพงมีสี่
ค่ะ
ชงขึ้นไปให้รับรองแค่สามให้แขวนไว้อีกหนึ่ง
แค่สามอีกหนึ่งยังไม่รับรอง อืม
ไอ้ที่หนึ่งที่แขวนไว้ก็คือเขตหนึ่ง
ใช่ค่ะ เขตหนึ่งนี่แหละค่ะ คุณไผ่ ลิกค์ค่ะ อืม
ผู้คะแนนนำในเขตนี้ก็คือไผ่ ลิก
ใช่ค่ะ ว่าที่สสกำแพงเขตหนึ่ง อืม
สาเหตุที่เสนอให้แขวนไว้ก่อน
ค่ะ มีเรื่อง
ก็เพราะมีคลิปอยู่คลิปหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเอาภาพเอกสารของกกต.ขึ้นจอเลยนะฮะ
ไปดูเลยค่ะ
เห็นที่ดอกจันไว้ใช่ไหมครับ
ลำดับที่ห้าค่ะ อืม
กำแพงเพชรมีสี่เขตชงให้รับรองแค่สาม
ใช่ค่ะ แค่สาม
แขวนหนึ่งหนึ่งนั้นก็คือเขตหนึ่ง
เขตหนึ่งมีเรื่องคัดค้าน
สาเหตุที่
อืม
เสนอให้แขวนไว้ก่อนก็เพราะคลิปดังต่อไปนี้เอาหน้าคลิปขึ้นจอเลยฮะอย่างรวดเร็ว
ไปดูเลยค่ะ
ผู้สมัครพรรคก้าวไกลที่เขาแพ้เลือกตั้ง เขาก็อ้างอิงคลิปนี้ ในคลิปจะเห็น เด็กกำลังจดชื่อ
ใช่
ซึ่งมีการอ้างว่าเป็นการจดชื่อซื้อเสียงในวันปราศัยของของของไผ่
อืม
นี่คือคือที่มาของการจับแขวน
ใช่ค่ะเพราะมีเรื่อง
เมื่อวานไผ่ก็ออกมาโพสต์ Facebook
โอ้โหไล่เรียงอย่างยาวเลยระเบิดเถิดเทิงอืม
ระเบิดเลย ระเบิดเลยดังนั้นต้องคุยต้องเปิดใจไผ่ไปกันที่ไผ่
ไปกันที่คุณไผ่ลิกค์ค่ะ ว่าที่สสกำแพงเพชรเขตหนึ่งนะคะ พปชรสวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
สวัสดีครับคุณไผ่ฮะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ คุณไผ่ ลิกค์นะคะ ไปถามกันตรงๆเลยนะคะ คุณไผ่ ลิกค์จริงเมื่อวานก็แจกแจงอย่างละเอียดพอควร อืม
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งนะฮะ
สวัสดีค่ะ คุณไผ่ ลิกค์ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ดนัยพี่อมรรัตน์ครับ
ครับผมเข้าใจว่าสำนักงานกกต.ที่เขาเสนอแขวนเขตหนึ่ง มาจากคลิปเด็กจดชื่อ แล้วอ้างกันว่าเป็นการจดซื้อเสียงในวันปราศัยผมเข้าใจว่ามาจากคลิปตัวนั้นใช่ไหมครับที่เป็นสาเหตุหลักถูกไหมฮะ
เออมันมีสองคลิปครับเท่าเท่าเท่าที่ผมดูนะครับคือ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 ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า
ครับ
ผมอะยังไม่ได้รับการติดต่อมาจากกกตเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมดูจากการโพสต์ของของ ผู้สมัคร นะครับที่เขาเขาเขามาเอามาโจมตีเรา
ครับ ครับ
อันอันมันเป็นคลิปแยกกันสองวันฮะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ สองเหตุการณ์สองวันสองเหตุการณ์อืม
สองคลิปสองวันอ่าสองคลิปสองวันอ่าโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อเป็นการโพสต์คลิปโจมตีโดยผู้สมัครของทางพรรคก้าวไกลใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอ
อืม
ถูกต้อง
เคประเด็นของผู้สมัครพรรคก้าวไกลที่เขาโพสต์ทั้งสองคลิปนั้นเขาระบุว่าเป็นคลิปเหตุการณ์จดชื่อซื้อเสียงในวันปราศัยของคุณไผ่ใช่ไหม
คือเขาไม่ได้ระบุอะไรถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเขาก็เลี่ยงกฎหมายแหละเราก็ดูรู้ว่า
ห้าห้า ห้า ห้า
คือถามว่ากล้ากล้าเขียนขนาดนั้นเลยไหมก็ไม่ได้กล้าแต่ก็คือ โยงไปให้ลักษณะคิดเป็นแบบนั้นอ่า
อ๋อโพสต์โยงอ่า
อืม โพสต์แล้วก็ทำให้โยงเชื่อได้ว่าเป็นเช่นนั้นอืม
อ๋อโพสต์โยงให้สังคมไปไปไปคิดต่อว่างั้นเถอะ
ประนาม ให้สังคมประนามครับผม
อืม
โอเค แต่เชื่อว่าที่สำนักงานกกตเขาเสนอแขวนเขตหนึ่งน่าจะมาจากเรื่องนี้ใช่ไหมคาดว่า
สองคลิปนี้ใช่ไหมต้นเหตุจากสองคลิปนี้ไหมคะ
น่าน่าจะมาจากเรื่องนี้ใช่ไหม
ก็ไม่มีไม่มีเรื่องอื่นครับแล้วก็เขาก็วันที่ไปร้องเนี่ยเขาก็ลักษณะคือเขาก็ ให้คนเนี่ยแบบเหมือนเชิญชวนให้คนเข้าไปเป็นพยานเป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็มีการพูดถึงไอ้คนผู้สมัครผู้นี้มีปัญหาเรื่องตั้งแต่เรื่อง ว่าจะ บอกว่าใครเอาเรื่องมาก็จะให้เงินห้าแสนอะไรคือมีปัญหาอะไรกันในอย่างนี้มาตั้งแต่ก่อนที่ จะมีเรื่องนี้อยู่แล้วแบบเออจะเป็นเงินรางวัลนะแล้วโดนกกตเรียกเข้าไปทะเลาะกันอะไรเงี้ยมีมีอยู่แล้วซึ่งเราไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
โอเค
บอก
โอเคโอเค แบบนอกจากจะโพสต์คลิปแล้วก็บรรยายให้สังคมไปเชื่อมโยงกันผู้สมัครก้าวไกลยังไปร้องคัดค้านที่กกตด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
อืมผลการพิจารณาในระดับจังหวัดกกตจังหวัดที่กำแพงไปถึงไหนแล้วฮะ
เอออันนี้กกตยังไม่ติดต่อผมเลยฮะ
อ้าวเหรอ
คือคือยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกให้เข้าไปแก้ตัวแต่เรารู้แล้วว่ามีคนร้อง
อ่า
ห้า
ค่ะ
เรารู้รู้รู้เพราะเราติดตามข่าวเฉยๆเพราะว่า
ห้าห้า
ผมก็ไม่สามารถจะไปถามกกตได้ว่าเออเขาร้องเรื่องอะไรเราจะได้เตรียมตัวเมันมันมันก็ไม่ได้ครับ
ห้า ห้า
ครับผม
ทางกกตจังหวัดกำแพงเขาไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลยเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่ได้ให้ฮะเขาก็ผมก็ต้องนั่งรอจนกว่าเขาจะจะบอกมาว่าเออมาเรียกเราสอบ
โอ้เหรอ
เอออันเนี้ยฮะผมปกติปกติมันมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับปกติมันเป็นอย่างนี้
แปลกใจไหมครับแปลกใจไหมครับว่ายังไม่ได้สอบอะไรกันเลยแต่เสนอแขวนไว้ก่อนแล้ว
อืม
ก็ผมผมผมตรงนี้ผมผมถามเพื่อนๆหลายๆคนที่ที่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้บางคนเขาก็ โดนแบบนี้หมดก็คือลักษณะว่า ตรงไหนมีเรื่องร้องคัดค้านเนี่ยเขาก็แขวนไว้ก่อนเพราะว่า พี่ทนายพี่บอกแล้วอย่างหนึ่งฮะคือว่าการที่
ครับ
ตอนนี้อำนาจอยู่ที่กกตแต่ถ้ารับรองแล้วเนี่ยมันมันไปที่ศาลแล้ว
ครับ
อืม
นึกออกไหมเวลา
ครับ
ค่ะ
เวลาจะจะจะตัดจบผมว่ามันก็ทำตรงนี้ก็ถูกต้องแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ถูกต้องแล้ว
อืม
อืม
อืมอืม
ครับผม
แล้วแล้วคราวนี้จะเอาคืนก้าวไกลเขายังไงเนี่ย
คงก็ผมว่าผมผมว่าคิดว่าไม่ได้จะไม่ได้เอาคืนอะไรหรอกฮะผมว่าแต่ว่าก็ว่าไปตามถูกว่าไปตามผิดถ้าสมมุติว่า ไอการร้องแบบนี้มันก็เหมือน เหมือนกล่าวโทษมาถ้า ว่ากันแล้วมันไม่มีอะไร มันมันผมผิดผมก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าผมไม่ผิดผมก็ต้องฟ้องกลับอยู่แล้วตรงเนี้ย
ฟ้องกลับอ๋อ
อ๋อเพราะถ้ารอดไปได้ถ้ารอดไปได้ฟ้องกลับแน่นอน
ใช่ไหมคะ
อืม
ก็ก็ก็
ชัดเจน
มันเป็นจริงๆแล้วกกตก็ต้องกล่าวโทษโทษเองอยู่แล้วฮะถ้าเพราะมันเป็นกฎของกกตอยู่แล้ว
ค่ะ
ในการที่มันมันเหมือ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 นอันเนี้ยมันก็เหมือนคนที่มาฟ้องเราข้อหามันหนักนะฮะ
อ๋อเหรอ ห้า
ข้อหามันมันจำคุกแล้วก็รวมถึง
ห้า
ตัดสิทธิทางการเมืองด้วยครับผม
อืมอืมเอ๊ะสงสัยนิดนึงตามระเบียบนะตามกฎหมายนะ กรณีผู้สมัครก้าวไกลเขามาร้องคัดค้านการเลือกตั้งแต่ในที่สุดกกตเขาพิจารณาแล้วเขาบอกว่าไม่มีเหตุตามที่ร้อง ก็ยกคำร้องทิ้ง แต่นอกเหนือจากการยกคำร้องทิ้งยังต้องมีการดำเนินคดีเอากับผู้ร้องด้วยอย่างนั้นเหรอฮะตามระเบียบ
มีระเบียบนี้เลยเหรอคะอืม
คือคือคืออย่างนี้ฮะคืออย่างนี้ เหตุอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเคยพบประสบเจอนึกออกไหมคนที่เวลามาร้องเนี่ยถ้ามาร้องแล้วมีพยานมาด้วย
ครับ
ค่ะ
การที่มีพยานมาด้วยก็เหมือนคุณคุณคุณเข้าไปสอนอปกติ
ครับ
อืม
ถ้าพยานออกมาเป็นแล้วมันไม่ใช่พยานก็จะต้องเท็จ
ครับ
ค่ะ
ถูกถูกถูกไหมฮะ
ใช่
ครับ
ใช่ใช่ถ้าพยานมันไม่ใช่
พี่ทนาย
มันก็ต้องเท็จถูกต้องค่ะอืม
อ่าการพยานเท็จมันมันมันมีมันมีวิธีการของเขาแล้วมันมีแบบนี้มา ไม่ว่าจะกี่คดีคดีก็เป็นแบบนี้ฮะคือที่ผมอะเห็นในพี่ทนายอาจจะเห็นใน
อืม
Facebook ผมอยู่แล้วผมไม่ได้ห่วงผู้สมัคร
ครับ ครับ ครับ
เพราะผู้สมัครเขาต้องมันเป็นสิ่งที่ต้องโดนอยู่แล้วแต่คนที่เข้ามาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า
อืม
ใคร แล้วก็เข้ามาเป็นแบบไหนแล้วผมก็ไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยวจะหาว่าขู่อีก
อืม อืม
นึกออกไหม
อืม
อืม
ก็คือก็คือแต่ว่าเราก็เป็นห่วงเฉยๆว่ากระบวนการมันมันไม่ง่ายขนาดนั้นฮะ ครับผม
เอาเป็นว่าเฉพาะในทางส่วนตัวจะฟ้องไหม ถ้าเรื่องรอดมาได้
ก็ต้องดูว่า มันเหตุการณ์มันเป็นยังไงก่อน
โอเคโอเค
อืม
ถ้าปั้นปั้นแต่งมาเยอะ
ครับ
เราก็คงจะต้องมีมีปัญหา
เอาซะหน่อยต้องเอาซะหน่อย
อืมต้องดูอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะอืม
ต้องเอาซะหน่อยถ้าปั้นมาเยอะก็ต้องเอาซะหน่อย
ใช่
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คำถามสุดท้ายก็คือเอาคราวนี้เนื้อหาสาระของคลิป ในคลิป
ครับ
เห็นเด็กกำลังนั่งจดชื่อคนมาฟังคุณไผ่ปราศัย
อืม
อธิบายสักนิดสิครับว่าจด
ครับ
จดอะไรอ่ะ
ชื่อ จดชื่อไปทำไมอ่ะ
อืม
คือคืออย่างนี้ครับพี่ทนายครับผมเนี่ยนโยบายของผมเนี่ยคือปราศัยทุกหมู่บ้าน
ครับ
ทุกหมู่บ้าน
ครับ
ผมก็เริ่มปราศัยมาตั้งแต่ก่อนมามาเรื่อยๆนะฮะ การที่ปราศัยทุกหมู่บ้านเวลาใครจะมาเนี่ยเราเราอยากจะรู้
ครับ
ว่า เขามาจากไหน
ครับ
ใครบ้างที่ให้ความสนใจเพื่อประเมินในการว่าเหมือนคล้ายๆทำโพลอะครับว่าใครเข้ามาใครทำอะไรยังไงก็จดชื่อตรงนั้นแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ยื่นบัตรให้แล้วก็ไปนั่งฟังเพื่อที่จะให้รู้ว่าเออหมู่นี้นะสมมติหมู่นี้มีสองร้อยคนให้คนมาสิบคน
ครับ
เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรต่อ
เอา
อ้าว
เอาเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำอะไรต่อไปทำอะไรอ่ะที่บอกไปทำอะไร
ไปจด ไปทำอะไรอืม
อ้าวก็ถ้าสมมติว่าผมว่ามันยังไม่ใช่ผมก็จะต้องเข้าไปเดินไปเดินพบปะหรือว่าผมจะต้องเข้ามาปราศัยอีกครั้งหรือว่าต้องไปที่ตลาดนัดแต่ถ้าหมู่นี้เราเข้าไปคนร้อยคนมาสักห้าสิบคนแล้วโอเคแสดงว่าเรามันคนคนชอบเรามันไม่มีใครที่ไม่ชอบเราแล้วมาฟังปราศัยเราหรอกครับ
ต่อ
อืม
โอเค
เออ
สรุปให้เด็กไปจดชื่อคนฟังปราศัยก็เพื่อที่จะเช็คข้อมูล
ข้อมูล
สภาพพื้นที่สภาพคนเฉยๆไม่ใช่ซื้อเสียง
ใช่ครับแล้ว
เออ
อืม
แล้วผมถามหน่อยว่าถ้าผมเนี่ย จะทำจะทำอะไรที่ผิดจริงๆอ่ะผมจะต้องจดชื่อกลางวัดนั่งอยู่โล่งๆอย่างนั้นนะฮะ
เออแต่มันก็สุ่มเสี่ยงนะคุณไผ่ลิกแบบมาจดลงจดชื่อเนี่ยมันแปลความได้หลายอย่างเหมือนกันนะถ้าคนที่ไม่รู้อะถูกไหม
ไม่ คือมันมันมันการการปราศัยหรือการจัดเอออะไรพวกเนี้ยผมก็ทำอย่างนี้ตลอดนะฮะ
อืม
อ๋อทำมาตลอดอยู่แล้วเก็บเป็นการเก็บข้อมูลอยู่
อืม
มันไม่มันมันไม่ได้ผิดนะฮะการจด
แล้ว
โอเค
ชื่อคนเนี่ย
โอเค
มันมันมัน
ไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดแต่มันทำให้คนคิดเยอะได้ไงมาจดชื่อขอบัตรจดชื่อคนมันจะคิดเยอะ
ไม่ไม่มีมันมันมันเราไม่ได้ขอบัตรก็คือให้เขาพูดเลยอย่างเดียวว่า
เขาชื่ออะไรอืม
อ้าวอยู่ไหนคุณอยู่ไหนก็เขียนแค่นั้นฮะไม่ได้มี
อืม
โอเค
อ๋อไม่ได้ขอดูบัตรนะ
การว่าเฮ้ยต้องเอาบัตรมาเช็คอะไรไม่มีครับ
โอเค
อ๋อแต่แค่จดชื่อคนก็คิดได้เยอะละอ่ะเข้าใจละ
โอเคโอเค เอาก็ ต่อสู้ต่อไปกราบขอบคุณมากครับคุณไผ่
อืม
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณ
ครับ
พี่ครับ
นะคะ
ครับสวัสดีครับ
คุณไผ่ลิกค่ะว่าที่สสกำแพงเพชรเขตหนึ่งพปชร
ผมว่าผมว่าคุณไผ่ต้องระวังและต้องตอบคำถามเยอะมันไม่ใช่เฉพาะสังคมคิดเยอะเราก็คิดเยอะ
ใช่ ใช่มันคิดได้จริงๆจะจดชื่อจดอะไรอย่างเงี้ยอืม
เอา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 